วันนี้นะต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันอาหารสไตล์ modern cuisine แบบ molecular
ครับ
ที่ออกเป็นแนววิทยาศาสตร์หน่อย
มองได้สองแบบเหมือนห้องแลบก็เหมือนเหมือนพ่อมดสู้กันก็เหมือน
อ่านะครับอ่านี่ครับผมทางเชฟกระทะเหล็กครับมาห่อหัวไชเท้าแล้วโอ้นี่ให้กินแบบนี้จริงๆ
มาแล้วเอาหัวไชเท้าแล้วครับ
อันนี้เหมือนปอเปี๊ยะเลยนะฮะ
นะครับ ใช่
คุณชาคิดครับที่เห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กนะครับใช้
ครับ
plate นะครับเป็นแผ่นหินนะครับข้างบนก็คือปลาม้วนหัวไชเท้านั่นเองครับ
หน้า
อ๋อเห็นไหม
เก่งครับอันนี้เก่งออกแบบดีครับ
โอ้โห สุดยอดโอ้ต้องเร่งมือแล้วครับสำหรับทางเชฟผู้ท้าชิงเพราะเรายังไม่เห็นเลยอ่าชุบแป้งแล้วครับมาชุบแป้งเทมปุระครับ
เห็นไหมเพราะลูกน้องทำไว้ให้อยู่ลูกมือทำไว้ให้
ครับผมเรียบร้อยนะครับโอ้ทีมเวิร์กดีมากโอ้แล้วก็ดูแป้งแกเบามากนะ
ถ้าทางจะเบาฮะเบา
แล้วก็ลงไปในกระทะเรียบร้อยกระทะนี่ก็ต้องเป็นอุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับ
ครับ
ครับกลางกลาง
ครับครับผม
คุณชาคิดครับที่คุณชาคิดบอกว่าแป้งนั้นดูเบามากนั้นใช่เลยนะครับเพราะว่าเขาใช้แป้งข้าวเจ้านะครับน้ำปูนแดงนะครับแล้วก็น้ำตาลนะครับแล้วก็แป้งอเนกประสงค์คนให้เข้ากันหลังจากนั้นเอาไปใส่ในเครื่องเอสพูม่านะครับแล้วก็แช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวจะเห็นว่าดูเบาขนาดนี้เลยนะครับในใบซอเรลปลากระทงแอลดอยเป็นเมนูสุดยอดอีกหนึ่งเมนูแล้วครับ
สวยฮะสวยฮะสวยครับแป้งทำดีมาก
โอ้
โอ้โห
ย
แถมเป็น homemade เทมปุระด้วยนะครับผม
อ่า แล้วลักษณะดูแป้งเบามากฮะ
ครับ
อย่างที่เราคาดไว้เลย
ว่าแกบอกว่าครูเยอะครับผมแล้วระดับมิชลินสตาร์ทั้งนั้น
ฮะแอบเขานี่ครูครูปักรักจำใช่ไหมอย่างนี้
นะฮะ ครับผม อ่านี่มาทางผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กครับนี่ครับเอาหลอดยาสีฟันมาบีบอ๋อมาบีบซอสครับผมซอสใส่ลงไปนะครับผม
อร่อย
หยอดใส่ลงไปในในหลอดยาสีฟัน
อ่ามีความสร้างสรรค์นะครับครีเอทีฟด้วย
นี่เป็น modern นะครับแบบนี้
ฮะ
คุณชาคิดครับ
ครับ
และในวันนี้นะครับผมขอแจ้งเมนูของเชฟกระทะเหล็กทั้งสี่เมนูนะครับเมนูที่หนึ่งปลาสามน้ำเมนูที่สองปลาม้วนหัวไชเท้าเมนูที่สามปลาเล่นน้ำและเมนูสุดท้ายคืออัญมณีแห่งสเปนครับ
โอ้โห
อัญมณีแห่งสเปน
ตอนนี้ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะออกมาน่ากินขนาดไหนนะครับอ่าตอนนี้มาเชฟผู้ท้าชิงจัดจานแล้วเหมือนกัน
จัดจานแรกแล
อันแน่
อ่าเป็นโอ้ทำเป็นเป็นทาท่าเหมือนกันนะครับ
้วนี่แน่
อ่า
ผมอ้าวเหมือนกันเลย เอาละสิ
ขนมปังวางท็อปบน
เอาละสิคล้ายกันเลยนะครับทางนี้ใช้เห็ดทางนู้นใช้ใช้เท้า
คุณชาคิดครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับนั่นคือ ceviche sauce นะครับซึ่งคลุกกับปลานะฮะหลังจากการที่ทุบแตกเป็นเสี่ยงๆนะครับจาก liquid nitrogen นะครับก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ทำ ceviche sauce โดยการผสมน้ำเลมอนน้ำมันมะกอกโชยุเกลือพริกไทย caper หอมแดงมะเขือเทศแล้วก็เฟต้าชีสหยาบๆนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็เอาขนมปังเชียบัตต้าโปะลงไปนะครับในเมนูปลากระทงดาบลุยสวนสตรอเบอรี่ละครับ
โอ้โห อย่างที่บอกนะครับผมติดหนึ่งในสิบนะครับสุดยอดเชฟ molecular ของประเทศไทย
ผมชื่นชมในตัวแกมากนะเชฟแนนเรียนรู้จากเอ่อ
ครับ
YouTube
ครับผม
ไม่ได้มีครูสอนเลยแล้วทำได้ขนาดนี้นี่ถือว่าฝีมือมาก
ใช่
เหลือเวลาอีกสิบ
สิบ
เหลือ
นาที
นาท
อีกสิบนาทีเท่านั้นครับเร่งมือครับ
ี ไหวไหมครับเนี่ย
สิบนาทีสุดท้ายแล้วเวลาผ่านไปเร็วจริงๆ ช็อกใน liquid ไนโตรเจนมาเทมปุระก็เสร็จแล้วนะครับนะครับผมแต่ทางเชฟผู้ท้าชิงก็ดูใจเย็นมากๆ
เทมปุระมาแล้วครับเทมปุระ
ใช่ครับ
เป็นไงฮะตองครับได้มาดูการทำอาหารใกล้ๆแบบนี้
ค่ะ ก็มันไม่ได้แค่ดูนะคะได้กลิ่นด้วยค่ะ
ได้กลิ่นด้วยนะมันชวนกินมากนะครับ
ตอนนี้แบบแทบจะแย่แล้วอยากชิมแล้วอะค่ะ
ครับผมโอ้โห
เกาลัด
อันนี้มี
นี่ดู
ไทย
ฝาครอบแล้ว
ดูครับดูการจัดของเขา
ลมควันแล้วครับ
ก็รม
เริ่ม
ลมควันครับ
ควัน
รมควันเรียบร้อยนะฮะ
ควัน ได้กลิ่นถึงนี่เลย
อ่า น่ามานี่เลยกลิ่น
คุณชกิดครับ
ครับผม
ตอนนี้นะครับผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กกำลังลมควันปลาสามน้ำนะครับแหมซอสก็สามชนิดเลยทีเดียว และตอนนี้ไม้ที่เขาใช้ลมควันนั้นเป็นไม้แอปเปิลแล้ว
เอาไม้
อ่าเป็นไม้
ครับ
แอปเปิลโอ้ได้กลิ่นเปรี้ยวๆฮะ
แอปเปิลนะครับ โอ้แต่หอมจริงๆหอมถึงนี่เลย
อ๋อ อืมใช่หอมถึงนี่เลยฮะ
อ่ามาทางผู้ช่วยของเชฟผู้ท้าชิงเนี้ยก็กำลังทำครับนี่มีลมควันอีก
ไม่ธรรมดาลมควันเหมือนกันโอ
ครับผมโอ้โห้ สุดยอด
คุณชกิดครับ
เอาละสิ
ครับผม
ตอนนี้นะครับเชฟผู้ท้าชิงนะครับได้นำเอาปลาที่หมักกับเกลือนะครับมาล้างออกนะครับแล้วก็สไลด์เป็นชิ้นนะครับและตอนนี้กำลังลมควันด้วยกลิ่นไม้เชอรี่ละครับ
อ่า
อ๋อข้างหนึ่งไม้แอปเปิ้ล
แม่ถึงไม้แอปเปิลครับ
ข้างหนึ่งไม้เชอรี่
กลับมาทางเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับนี่ครับมาแล้วครับเป็นเอ่อ
นี่เป็นเยลลี่นะฮะอ่ะเยลลี่น้ำน้ำซุปนะฮะ
เป็นเยลลี่นะครับ ครับผม
น้ำสต๊อกปลาครับเอาให้เป็นก้อนอ้าวรู้ตาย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 
น่าจะเอามามากินนะครับผมอยู่ในอยู่ในแบบว่าไปวางไว้บนจานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นไปได้ครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเครื่องเคียงอย่างหนึ่งเลย
ครับ ใช่อ่านี่ครับกลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงครับอันนี้คืออะไรเอ่ยเหมือนแกไป
ลุยกรอง
คั่วอะไร
ผงกาแฟป่ะฮะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
นั่นอะไรเอ่ย
เดายาก
คุณชาคิดครับ
ครับเอ้หรือกาแฟ
จัง
และนี่ก็คือดินครับเป็นดินกินได้แล้วครับ
ดิน
ดิน
เขาทำนะครับโดยใช้ขนมปังเยอรมันนะครับหรือว่า pumpernickel นะครับแล้วก็มีเบคอนนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็มีเห็ดแชมปิญองนะครับทอดให้กรอบในกระทะนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทานนะครับคู่กับปลากระทงล่มทอดนะครับในเมนูใบเซอร์โรปลากระทงล่มแอลดอยแล้วครับ
โอ้โห
โอ้แล้วมันจะให้รสชาติยังไงนึกไม่ออก
ดินดินกินได้ฮะ
เก่งจริงๆแล้วก็เข้าใจคิดมากๆสร้างสรรค์จริงๆครับ
นะฮะ ฮะ
อ่าครับฝั่งเชฟกระทะเหล็กนะครับก็เอาโอ้โหนี่ฮะเอาเยลลี่ครับ
เอาละครับเอาเยลลี่มาทำเป็นเส้นราเมงฮะ
กดออกมาเป็นเส้นนะครับ เปิดไฟเลย
แม่นี่ก็เทคนิคล้ำเลิศเหมือนกัน
อ่าแล้วเอาเครื่องกดเส้นแบบเก่ามาใช้
อ่
ครับผมฮะ
ได้นะ
านี่แน่
อ่า
คุณจะคิดครับถูกต้องแล้วครับนี่คือเครื่องทำราเมงของญี่ปุ่นนะครับและเขาก็กำลังจะทำเป็นเส้นเฟตตูชินี่นะครับโดยการใช้น้ำสต๊อกปลาแล้วก็ผงปลาเข้มข้นนะครับใส่เจลาตินลงไปนะครับจนเจลาตินเซ็ตตัวเป็นแท่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ทานเส้นเฟตตูชินี่อร่อยๆในเมนูปลาเล่นน้ำแหละครับ
โอ้โหครับผม อ่านี่นี่มีดิบเหมือนกันแล้วมีเม็ดมังลักด้วย
เม็ดแมงลักเนี่ยทำให้ดูเป็นอะไรรู้ไหมฮะ
อ่าคือ
ฮะ
เป็นไข่กบไง น่าเอ็นดูนะเนี่ย
เหลือเวลาอีกห้านาที
เหลืออีกห้านาทีเท่านั้นครับผมเร่งีมือครับออกมาแล้วครับเทมปุระสวยงาม
ห้านาท
โอ้โห
สวยนะครับสวยจริงๆ
สวยครับอันนี้สวยครับผมชอบ ไม่ดูแหวกแนวจนเกินไป
อ่าไม่ฮะไม่แล้วดูไม่รกด้วย
นะฮะ แล้วดูเป็นธรรมชาติด้วย
ครับ
ใช่ครับ
นะครับผมวันนี้นะครับผมอาหารนะครับผมก็ตัดสินกันที่รสชาตินะครับผม
ฮะ และความงาม
ความงามและชูวัตถุดิบหลักให้โดดเด่นที่สุดเช่นเคยนะครับวันนี้เราไม่มีสัญชาติของอาหาร
ครับ ครับ
นะครับผมแต่ว่าเป็นการแข่งขันของเชฟที่ถนัดทาง molecular
ใช่ครับ
มามาทางเอ่อ เชฟกระทะเหล็กครับผมทำอะไรเอ่ยแล้วนี่ครับเอ่อรากผักชีนะครับผมบีบมะนาว
ปั่นแล้ว ปั่นแล้วครับซี
บีบมะนาวเหลืองลงไปน่าจะปั่น
น่าจะทำซีฟู้ด
ครับ
คุณชาคิดครับ
ครับผม
ตอนนี้เชฟกระทะเหล็กนะครับได้นำเอาน้ำมะนาวนะครับพาสลีย์น้ำปลา น้ำมันมะกอกกระเทียม แล้วก็ผักชีนะครับมาทำเป็นซอสผักชีในเมนูอัญมณีแห่งสเปนละครับ
โอ้โห
โอ้โหแต่ตอนนี้เวลาเหลือไม่ถึงสามนาทีแล้
สามนาที
นั่นสิครับจะทันหรือเปล่า
วจะทันหรือเปล่า ต้องดูนะครับจะทันไหมครับสำหรับเชฟกระทะเหล็กตอนนี้
พี่ยังไม่ได้ปั่นเลยยังบีบน้ำมะนาวอยู่เลยฮะเนี่ย
ใช่
เหลือเวลาอีกหนึ่ง
หนึ่งนาที
เวลาเลยฮะ
นาที
เท่านั้นตอนนี้จะทันหรือเปล่าครับทางเชฟกระทะเหล็กเอาแล้วสิ
ไม่ทันแน่
ผมว่าไม่น่าทันนะฮะ
ทั้งคู่เลยนะฮะ
ในขณะเชฟผู้ท้าชิงเชฟแนนดูนิ่งมากนะครับผมโอ้โหดูสิครับตอนนี้กลายเป็นเชฟกระทะเหล็กของเราเหมือนจะไม่ทันเอานะครับอ้าวกอง
เอา
ปลาห่มผ้า
เชียร์เชียร์หน่อยครับ
นี่โอ้ปลาผมผ้าสวยนะฮะ
โอ้โห
เหลือเวลาอีกสามสิบวินาที
สามสิบวินาทีเท่านั้นครับเร่งมือครับ
โอ้โหไม่ทันแล้วล่ะครับ
เอาใจช่วยกันใหญ่เลย
ไม่น่าทันครับตอนนี้
ไม่ทันแล้วครับทั้งคู่เลย
โอ้โห
เร็วๆกันหน่อยนะครับ
ครับเร่งมือหน่อยครับครับไม่น่าทันทั้งคู่ครับ
ผมว่าไม่ทันทั้งคู่นะครับ
เหลือเวลาอีกสิบวินาที
สิบวินาทีครับ
ก็
เก้า
เก้าแปด
แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
แปด
เจ็ด
เจ็ด
ด้วยการไม่ใช้เอ
หก
หก
สปูมาครับ
ห้า
ห้า
ไม่ทัน
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ทันไหมเอ่ย
หยุดครับ โอ้โห เอาแล้วสิครับ ดูเหมือนจะไม่ทันกันทั้งคู่หรือเปล่าเดี๋ยวขอมาถามทางเชฟผู้ท้าชิงก่อนเชฟแนนครับทำเสร็จไหมครับ
เหลืออีกจานเดียวครับ
เหลืออีกหนึ่งเมนูนะครับผมเหลืออะไรบ้างครับเหลือตกแต่งหรือว่าอะไรครับ
ครับผม เอ่อเหลือแค่ลงจานกับตกแต่งครับ
เหลือแค่ลงจานกับตกแต่งนะครับผมรู้สึกไงบ้างกดดันไหมครับ
เอ่อนิดหน่อยครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้คณะกรรมการพิจารณากันในเรื่องของคะแนนนะครับและเราก็จะให้ทำให้เสร็จนะครับผมแล้วถึงค่อยเสิร์ฟอ่ะขอเสียงเชียร์ครับ มาทางนี้บ้างเชฟกระทะเหล็กอาหาร Modern Cuisine Italian Twist นะครับเชฟหนุ่มทันไหม
ทันครับทันครบทุกอย่างเลยครับทันครับ
โอ้โหแล้วเล่นสายหน้าตกใจหมดนะครับ <laughs> มั่นใจไหมว่าของเราเนี่ยจะรักษาศักดิ์ศรีความเป็นเชฟกระทะเหล็กไว้ได้แน่นอน
ยังมั่นใจอยู่ครับ
ยังมั่นใจอยู่นะครับอ้าวเอาใจช่วยครับเดี๋ยวกลับมาดูกันช่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
และเชฟผู้ท้าชิงเชฟแนนก็ได้รังสรรค์อาหารออกมาทั้งหมด สี่ เมนูด้วยกัน จานแรกปลากระทงร่มลุยสวนสตรอเบอรี่ เนื้อปลาแช่ในไนโตรเจนเหลวจนแข็งตัวทุบให้ละเอียดคลุกเคล้าเซวิเช่ซอสรสกลมกล่อมเสิร์ฟพร้อมขนมปังและสตรอเบอรี่เมื่อรับประทานจะสัมผัสได้ถึงความสดชื่นเหมือนการทานอาหารในไร่สตรอเบอรี่เลยทีเดียว จานที่สองไข่มุกแห่งท้องทะเลเหนือ เนื้อปลาหมักเกลือผสมผิวเลมอน สไลด์เป็นชิ้นบาง รมควันไม้เชอรี่ เสิร์ฟพร้อมลำไยคาเวียร์และ relish พริกหวาน เป็นเมนูที่ดัดแปลงความอร่อยจากวัตถุดิบของทางภาคเหนือได้อย่างล้ำเลิศ จานที่สามใบซอเรล ปลากระทงร่มแอลดอย ปลากระทงร่มเนื้อแน่น ชุบแป้งทอดจนเหลืองกรอบ เสิร์ฟเคียงกรานิสต้าซอเรลรสละมุน พร้อมดินกินได้และผักพื้นเมือง เป็นเมนูสุดยอดแห่งความสร้างสรรค์ที่เหมือนได้ทานอาหารบนยอดดอยเลยทีเดียว จานที่สี่ปลากระทงร่มห่มผ้า เนื้อปลาหมักกับพริกแทนดูรี่ปรุงรสจนได้ที่ จีในกระทะจนกลิ่นหอม ห่อด้วยเจลลี่มะเขือเทศพริกแกงฮังเล เป็นเมนูที่ผสมผสานความอร่อยระหว่างอาหารสองสัญชาติได้อย่างลงตัว อันดับต่อไปเป็นอาหารจากเชฟกระทะเหล็กเชฟหนุ่มครับ จานแรกปลาสามน้ำเนื้อปลากระทงร่มหมักน้ำมันมะกอกปรุงรสให้ได้ที่จี่ในกระทะจนสุกหอมเสิร์ฟเคียงซอสมะเขือเทศซอสอะโวคาโดและซอสมะกอกดำเป็นเมนูสุดสร้างสรรค์ที่เมื่อรับประทานจะทำให้ได้สัมผัสกับทุกอรรถรสความอร่อย จานที่สองปลาม้วนหัวไชเท้า เนื้อปลาสับหยาบปรุงรสด้วยเครื่องเทศจนได้ที่พันห่อด้วยหัวไชเท้าสไลด์บางราดรสความอร่อยด้วยน้ำสลัดและทับทิมสดถือเป็นเมนูที่รังสรรค์ความอร่อยได้อย่างสมบูรณ์แบบ จานที่สามปลาเล่นน้ำเส้นเฟตตูชินี่น้ำสต๊อกปลารสเลิศเสิร์ฟเคียงเนื้อปลาสไลด์บางราดรสความอร่อยด้วยน้ำซุปปลารสกลมกล่อมเป็นเมนูสุดสร้างสรรค์ที่ปรุงแต่งความอร่อยได้อย่างลงตัว จานที่สี่อัญมณีแห่งสเปน เนื้อปลาหมักน้ำมันมะกอกทอดจนสุกหอมราดรสความอร่อยด้วยมูสผักชีเสิร์ฟเคียงโรเมสโกซอสและสเฟียมะเขือเทศเป็นเมนูความอร่อยในรูปแบบอาหารสเปนที่ประดุจดังอัญมณีอันล้ำค่า เมนูอาหารชั้นเลิศของเชฟท่านใดจะถูกปากคณะกรรมการได้มากกว่ากันและใครจะเป็นผู้ชนะบนเวทีการประชันฝีมือทางด้านอาหารวันนี้ติดตามช่วงหน้าครับ